ฝุ่น PM 2.5 เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปอด โรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดในสมอง และโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ วิธีการแก้ไข PM 2.5 นะคะทำได้โดยไม่ยากเลยค่ะ ข้อ 1 ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลค่ะ ข้อ 2 ดับเครื่องยนต์ขณะจอดรถ ข้อ 3 ตรวจสภาพรถ ข้อ 4 เจอรถควันดำให้รีบแจ้ง ข้อ 5 งดการเผาไหม้ในที่โล่ง ข้อ 6 งดสูบบุหรี่ ข้อ 7 หลีกเลี่ยงการจุดธูป ข้อ 8 เลี่ยงการทำอาหารด้วยเตาถ่าน ข้อ 9 ปลูกต้นไม้ เพียง 9 ข้อนี้นะคะ เมืองของเราก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้น ลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 ขอบคุณค่ะ